จะไปหาใครคะ ใครคะลูก
พี่
มาเอากระเป๋าค่ะ
ต้องไปเลยนะ พี่
ถอยถอยลูก อลิส
ชื่ออะไรคะ
มาลูกมา
กระเป๋าอยู่ไหนคะ เอากระเป๋าแล้ว
สวัสดีค่ะคุณครูด้วยอาหารหน้ามาหาคุณครูศรีวันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆย่อลงด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ด้วยสวัสดีค่ะย่อลงด้วยสวยๆค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเหยียบเท้า
เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เก่งแล้วค่ะเพราะว่า เราให้ตอนเช้านิดนึงแล้วก็ตอนนอนก่อนจะนอนค่ะตื่นขึ้นมาก็เล่นถามหาว่าเมื่อไหร่
วันนี้เด็กน้อย
มามีจะมา แล้วก็ถามแค่นั้นแหละก็เล่นกับเพื่อนสนุกสนาน ค่ะลูก วันนี้ แต่ไม่หมด มีข้าวเยอะอยู่เพราะว่าหนูอิ่มแล
หนู้อิ่มแล้ว
ว หนูอิ่มแล้วเยอะแล้ว
สวัสดีค่ะหมอมี่ยัง
ค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
PAP.
อา
<laughs>
ก